ก็เป็นเรื่องที่วันนี้ทาง ท่านรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขนะครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วนะครับคุณหมอยุทธโพธารามิกประธานมูลนิธิโรคอัลไซเมอร์แห่งประเทศไทยและศาสตราจารย์แพทย์หญิงนันทิกาทวิชาชาติกรรมการเลขานุการนะครับก็ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมจัดงานในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับกระทรวงจะจัดงาน สร้างสรรค์สังคมไทยห่างไกลอัลไซเมอร์ครั้งที่ห้าที่สวนสุขภาพในกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วคุณหมอชลน่านก็บอกนะครับปัจจุบันนี้ไทยมีผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมประมาณล้านคนประมาณการว่าในอีก เอ่อ เจ็ดแปด ปีข้างหน้านะไทยอาจจะมีผู้ป่วยโรคสมองเสื่อมถึงล้านสามแสนคนนะฮะ โรคนี้พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายผู้หญิงมีโอกาสเป็นสมองเสื่อมมากกว่าผู้ชายนะฮะ และพบในเขตชนบทมากกว่าในเมือง สาเหตุ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สัมพันธ์กับโรคหลอดเลือดสมองเช่นหลอดเลือดแข็งตีบตันทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็คุณหมอชลน่านก็แนะนำว่าการใช้เครื่องมือช่วยจำช่วยคิดแทนในการใช้สมองนะครับอย่างเช่นบันทึกเบอร์โทรศัพท์ในมือถือร้องเพลงตามคาราโอเกะใช้เครื่องคิดเลขนะฮะถ้าใช้ตั้งแต่วัยเด็กก็มีผลทำให้สมองขาดการใช้งาน
อืม
นะฮะก็คือร้องเพลงคาราโอเกะก็ประมาณว่าคือทีนี้ร้องเพลงก็ไม่ต้องจำเนื้อร้องรอเนื้อร้องจากคาราโอเกะ
อ๋อ
แทนที่จะจะจำบ้างอะไรบ้างนะฮะหรือว่าเครื่องคิดเลขอะไรนิดอะไรหน่อยก็เอามือถือมากดเครื่องคิดเลขไม่เคยคิดเองเลย
เออเออ ท่องจำอืมอืมอืม
แบบนี้เนี่ยบ่อยๆเข้าเนี่ยนะฮะสมองก็ขาดการใช้งานเซลล์ประสาทขาดการกระตุ้นนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้ สมองเป็นสนิมนะเกิดเป็นโรคความจำเสื่อมเร็วขึ้นนะครับนี่ฮะคุณหมอยุทธโพธารามิกประธานมูลนิธิโรคอัลไซเมอร์บอกว่าคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะฮะเช่นเบาหวานความดันโลหิตสูงมีความเครียดก็มีส่วนทำให้สมองเสื่อมเร็วนะฮะ
อืม
ถ้าเป็นเบาหวานนะความดันโลหิตสูงแล้วก็เครียด ก็จะสมองเสื่อมเร็วจากตำราภาษาอังกฤษที่ชื่อว่า Textbook พบว่าการมีเพศสัมพันธ์จะทำให้สมองหลั่งสารเอนโดรฟินช่วยป้องกันโรคสมองเสื่อมได้
อืมอืม
นอกจากนี้กิจกรรมการคิดเลขของผู้สูงอายุเช่นพูดตรงๆคือ คนแก่เล่นไพ่เนี่ยก็เป็นการฝึกสมอง
อืมอืมอืม
นะทำให้เป็นโรคสมองเสื่อมเนี่ยโอกาสจะเป็นน้อย
เออ
ถ้าเล่นไพ่
ตรงนี้ขีดเส้นใต้ไว้เลยสอง
ขีดเส้นใต้ไว้เลย
เล่นไพ่กับอะไรนะ
เล่นไพ่ครับ
เล่นไพ่กับมีเซ็ก
แต่อันเนี้ยคุณคุณธีระคุณบรรจงเนี่ยคงคงไม่มีโอกาสเป็นโรคสมองเสื่อมแล้วเพราะว่า
เล่นไพ่ ผมเล่นไพ่
เล่นไพ่แล้วบรรจงก็มีเซ็ก
สารเอนโดฟิน
เล่นไพ่สารเอนโดฟินไม่หลั่ง
ไม่ละ
เหรอ
เล่นไพ่เนี่ยคือฝึกฝึกฝึก
ฝึกสมองฝึกคิดเลข
ฝึกสมอง
สมองเออฝึกคิดเลข
แต่มีเซ็กเนี่ยมันมีสาร
ใช่
เอนโดฟิน
ใช่
ที่ช่วยให้
ที่ช่วยทำให้ห่างไกลจากโรคสมองเสื่อม
อ๋อเออเออเออ
นี่ฮะ ไม่ต้องกลัวแล้ว
เป็นข้ออ้างได้ <laughs> ไม่อยากสมองเสื่อม
นี่นะเอาวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะฮะงานสร้างสรรค์สังคมไทยห่างไกลอัลไซเมอร์นะครับ
ครับ